หนังสือพิมพ์เดอะจาการ์ตาโพสต์ของอินโดนีเซียรายงานว่าผู้นำจากประเทศเพื่อนบ้านหลายคนจะเข้าร่วมพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ 7 ของอินโดนีเซียของนายโจโกวีหรือโจโก วิโดโดในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ ผู้นำคนสำคัญที่จะร่วมงานอาทินายนาจิบราซักนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนายลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์นายโทนี่แอบบอตนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียและสุลต่านแห่งบรูไนนอกจากนี้ยังมีผู้แทนระดับสูงจากญี่ปุ่น รัสเซีย เกาหลีใต้ ไทย เฮติ นิวซีแลนด์ เวียดนาม เนเธอร์แลนด์ และสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมอีกด้วย เลขาธิการรัฐสภาอินโดนีเซียกล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้ใช้งบประมาณน้อยกว่า 2,600 ล้านบาท และได้มีการเชิญนายปราโบโว ซูเบียนโต ผู้ที่พ่ายแพ้การเลือกตั้งให้กับนายโจโกวี และนายฮัตตาราจาซา ผู้ลงชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีคู่กับเขาเข้าร่วมงานด้วย ขณะที่สื่ออินโดนีเซียยังรายงานอีกว่ามีการส่งกำลังตำรวจและทหารกว่า 24,000 คนเพื่อดูแลความปลอดภัยในระหว่างที่นายโจโกวีกำลังทำพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งผู้นำคนใหม่ของประเทศ พิธีต้อนรับนี้ถือเป็นครั้งแรกที่จะมีการจัดขึ้นในประวัติศาสตร์การเปลี่ยนผ่านผู้นำของอินโดนีเซียเนื่องจากก่อนหน้านี้เกิดเหตุการณ์หลายอย่างที่ทำให้ประธานาธิบดีคนที่จะพ้นวาระไม่สามารถทำพิธีส่งมอบตำแหน่งให้ผู้มาแทนได้อย่างราบรื่นเช่นเมื่อคราวสมัยประธานาธิบดียุโดโยโนรับตำแหน่งเขามีความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับนางเวกาวตีสุกาโนบุตรีผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งในขณะนั้นเมื่อพ้นวาระเธอจึงลงจากอำนาจโดยไม่มีพิธีส่งมอบอย่างไรก็ดีการเปลี่ยนผ่านตำแหน่งในครั้งนี้นายยุทโธโยโนกล่าวว่าจะมีการเดินสวนสนามของเหล่าทัพต้อนรับนายโจโกวีที่ทำเนียบประธานาธิบดีเพราะเขาต้องการสร้างเป็นธรรมเนียมใหม่ในการต้อนรับผู้นำคนใหม่ของประเทศให้สมเกียรติต่อไป ทศพลชัยสำริดผลทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน